มาดูแบงค์ยี่สิบครับใครมีแบงค์ยี่สิบตอนนี้ ไปหามา
อยากจะขอ
ต้องรีบหาเลยนะ
แล้วก็ดูดีๆว่า
เปิดดูเลยได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
แบงค์ยี่สิบของเราที่ถืออยู่เนี่ย
ค่ะ
แปลกไหม
อืม
เหมือนกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่านะครับที่จังหวัดตรังเขาบอกว่าเขาตกงานเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็เลยไปหาของที่เขาสะสมเอาไว้เนี่ยของเก่าๆเนี่ยนะครับ ไปหามาปรากฏว่าไปเจอแบงค์ยี่สิบก็มาโพสต์ขายปรากฏว่าตอนนี้แบงค์ยี่สิบใบนี้ที่บอกว่ามีความแปลกเนี่ย จากราคาธนบัตรยี่สิบบาทตอนนี้พุ่งไปเป็นหมื่นบาทแล้วครับ นี่ครับ ธนบัตรใบนี้ฉบับละยี่สิบบาทคุณผู้ชมดูตามไปนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ใบยี่สิบบาทใบนี้หมายเลข ศูนย์ อี แปด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง สอง นายพัฒนพงษ์รอดเข็มหรือบังขวัญเป็นชาวตำบลสุโซะอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับมีอาชีพขับรถรับจ้างส่งของทั่วประเทศขอให้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดตรังเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยโดยธนบัตรที่เจ้าตัวเก็บสะสมเอาไว้กว่าสิบปีตั้งแต่สมัยที่เปิดร้านเกมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นของเด็กๆครับที่เป็นลูกค้าซึ่งช่วงนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนักนะครับรู้เพียงว่าเป็นธนบัตรที่แปลกมาก ก็คือมันมีกระดาษลักษณะคล้ายกับลิ้นกบเนี่ยแลบออกมาบนเลขยี่สิบ
ค่ะ
อืม
บนเลขยี่สิบไทยอะฮะ
ค่ะ
บริเวณใกล้ๆกับขอบแบงค์ที่เราเห็นชัดๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณสองเซนติเมตรนี่แหละคือความแปลกของธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้ครับ
เปิดร้านไปดูก็เด็กมาเล่นเกมปกติ ก็ เสร็จพอเย็นก็เก็บตังค์ไงในลิ้นชักก็มานับนับดูเฮ้ยมีแบงค์แปลกออกมา ก็นั่นดูก็เป็น ที่เห็นนั่นแหละ
ตอนแรกที่เห็นนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็มันรู้สึกว่ามันแปลกดีก็เลยเก็บไว้เก็บไว้สักพักนึง เพราะนั้นแล้วก็เออ มันแปลกดีก็ ก็เคยเอาไปนั่นแหละไปไปเล่นหวยแบบชาวบ้านเขาเล่นกันนะหนูก็เลย ก็ถูกมาหน่อยนึง
แปลกไหมฮะ
แปลกมากค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
อืม ไม่เคยเห็นเลยเรียกแบบนี้ดีกว่า
ยื่นมาได้ยังไงตรงนั้นไม่เคย
เออทีนี้
อืม
เห็นเนาะอ๋อ
เนี่ย ทีนี้คนก็ตั้งคำถามว่า
ค่ะ
แปลกจริงใช่ไหม ไม่ได้ทำใช่ไหม
อืม
หลายคนคิดอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อมูลเบื้องต้นครับบอกว่าดูจากลายน้ำแล้วคือธนบัตรจริง
ค่ะ
ค่ะ
จริงเหรอ
แต่เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวต้องไปตรวจซ้ำด้วยเครื่องมือเฉพาะที่ธนาคารครับ ขณะที่เจ้าของแบงค์คนนี้บางขวัญบอกว่าตกงานจากโควิดเนี่ยครับ ก็มีเวลาเยอะหน่อยช่วงนี้ไปรื้อค้นข้าวของที่ตนเองเก็บเอาไว้ก็ไปเจอธนบัตรใบนี้ครับก็นำมาถ่ายภาพแล้วก็ลองโพสต์เล่นๆในโลกออนไลน์ก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะมีใครมาสนใจ
ค่ะ
ทีนี้กลายเป็นว่ามีคนสนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่าเอ๊ะลักษณะที่เกิดขึ้นบนธนบัตรใบนี้เนี่ยเป็นเรื่องหายากและ อาจจะมีแค่ใบเดียวด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ราคาสูงสุดที่มีคนสนใจแล้วเสนอให้ราคาขอซื้อเนี่ยตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วฮะ
โอ้โห
จาก ยี่สิบ บาทนะ
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วครับบางขวัญบอกว่าตกใจเหมือนกันเห็นราคานี้เพราะไม่คิดว่าจะมีมูลค่าสูงแบบนี้เคยสอบถามวงการสะสมธนบัตรไป
ค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีการซื้อขายธนบัตรฉบับ ยี่สิบ บาทเนี่ยเต็มที่เลย ห้าพัน หรืออาจจะไปถึง หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
แต่ไม่เคยเจอสูงขนาดนี้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล่าสุดบางขวัญบอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ไม่ขายครับตัดสินใจเก็บธนบัตรฉบับนี้เอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าอย่างน้อยๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเลขบนธนบัตรแม่ ใจไม่ดีเลยพูดถึงเลขเลขบนธนบัตรเนี่ยทำให้เขาได้โชคจากสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วสองงวด
ค่ะซ่องเลย
อา
และโดยส่วนตัวก็คิดว่าลักษณะคล้ายกับลิ้นกบที่แลบออกมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆกับการบอกว่าเงินเหลือ
อืม
อาจจะทำให้ตัวเขามีโชคดีมีเงินเหลือในกระเป๋าก็เป็นได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะ จากยี่สิบบาท
ค่ะ
ไปเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน
อา
เลยต้องซูมเลขเลยคุณเอก
เนี่ยนักข่าวที่ลงพื้นที่ไปก็จับภาพดีเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
เห็นเลขชัดเจนเลยนะ
ชัดเลย
กล้องชัดเลยนะ